The nineteen seventy-five ปล่อยเพลงใหม่อีกแล้วนะฮะ นั่นก็คือเพลง I'm in Love with You จะเป็นยังไง ไปดูกันครับ สวัสดีครับ คุณกำลังดู Shareday นะฮะ กับรายการ Track Review อีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้ผมกลับมาแล้วเสียงดีขึ้นแล้วก็ไม่ขึ้นจมูกถึงจะมีขึ้นอยู่นิดหน่อยนะฮะ ไม่รู้เป็นลองโควิดหรือเปล่านะทุกคนอ่ะวันนี้นะฮะ คุณพ่อแม่อี้ปล่อยเพลงมาอีกแล้วเยอะตบมือเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ผมดีใจมาก ๆ เพราะว่า Nineteen กำลังจะปล่อยอัลบั้มใหม่วันที่ สิบสี่ ตุลาแล้วนะฮะ ชื่ออัลบั้มว่า Being Funny in a Foreign Language นะครับ ทุกคนอัลบั้มชุดที่ ห้า จาก The nineteen seventy-five เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ปล่อยเพลงมาแล้ว สาม เพลงแล้วนะฮะ ตั้งแต่เพลงแรก Part of the Band อีกเพลงหนึ่งเป็นเอ่อ Happiness ที่เรา review ไปแล้ว ส่วนเพลงนี้นะครับ เป็นเพลงใหม่จากพวกเขาผมบอกเลยผมตื่นเต้นมาก ๆ เพราะว่าหลายกระแสนะฮะ ตั้งแต่ Summer Sonics ที่ผ่านมาเนี่ย